ก่อนที่จะท่องพระคาถาบทนี้ ขอให้ตั้งสมาธิ แล้วระลึกถึง องค์หลวงพ่อกวย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวไซก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสิกันหะชูชะโก โมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติปิโสภควา นะชาลีติ อิติมานิยะมะ โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวไซก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสิกันหะชูชะโก โมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติปิโสภควา นะชาลีติ อิติมานิยะมะ โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวไซก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสิกันหะชูชะโก โมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติปิโสภควา นะชาลีติ อิติมานิยะมะ โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวไซก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสิกันหะชูชะโก โมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติปิโสภควา นะชาลีติ อิติมานิยะมะ โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวไซก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสิกันหะชูชะโก โมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติปิโสภควา นะชาลีติ อิติมานิยะมะ โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวไซก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสิกันหะชูชะโก โมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติปิโสภควา นะชาลีติ อิติมานิยะมะ โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวไซก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้านะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินนะมะพะทะ เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสิกันหะชูชะโกโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติปิโสภควา นะชาเลติ อิติมานิยะมะ โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวไซก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสิกันหะชูชะโกโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติปิโสภควา นะชาเลติ อิติมานิยะมะ โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวไซร้ก็มาลืมแม่นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหลนะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้านะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินนะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสิกันหะชูชะโก โมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติปิโสภควา นะชาลีติ อิติมานิยะมะ